โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจะเพAraFamily กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Legend of Mushroom นะครับหรือว่าเกม Maple Rush นั่นเองเนาะแต่ก่อนที่เราจะไปดูด้วยกันเผื่อใครหาในส่วนตัวของร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำจอห์นชาวไร่เลยนะครับเพราะร้านเขาเรียกจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยสามารถทักไปเติมเกมตอนไหนก็ได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของเพจ Facebook เนี่ยไว้ที่ใต้ล่างคลิปหรือใครอยาก add ไลน์แล้วก็โทรไปก็ได้เหมือนกันแล้วก็ถ้าบอกว่ามาจาก AraFamily จะได้ส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็คลิปในวันนี้เนี่ยผมดองกาชานะครับหรือว่าดองไอตัวตะเกียงเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเป็นเลเวล ยี่สิบหก แล้วใช่ไหมแล้วก็มีตะเกียงเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งพัน ชิ้นใช่ไหมเดี๋ยวคราวนี้เราจะมาลองทดสอบเหมือนเดิมนะว่าเฮ้ยตอนนี้เราเก็บมาได้แล้วโอกาสออกตะเกียงนะครับตัวของระดับเคลือบธุลีเนี่ยหรือว่าระดับสีทองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สอง ใช่ไหมรอบก่อนหน้านี้เป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า แล้วผมกดตะเกียงไปประมาณ หนึ่งแสน อ่า สามหมื่น มั้งนะครับผมได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ชิ้นนะเดี๋ยววันเนี้ยโอกาสออกคือ ศูนย์จุดศูนย์สอง เนี่ยแล้วเรามีตะเกียง หนึ่งแสน เนี่ยเราลองมากดดูซิว่าเราจะได้ไอเทมระดับเคลือบธุลีหรือว่าสีทองเนี่ยกี่ชิ้นแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดู status ปัจจุบันก่อนนะ status ปัจจุบันอันนี้คือสายนักธนูของผมเนาะก็จะมีอัตรา critical นะครับ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมโจมตี combo เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็โต้กลับ สิบเก้า ใช่ไหมอันนี้คือไม่ต้องการนะอยากเอาทิ้งอยู่นะนะครับแล้วก็ stun สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ถือว่าดีถือว่าเยอะอยู่นะ สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราหลบหลีก สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะประมาณนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูอัตราคี skill เนี่ยโจมตี critical skill เนี่ยยี่สิบสามเนี่ยนะครับอันที่จริงประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ จากไอเทมเพราะว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้มาคือจากสัตว์เลี้ยงมังกรหลักๆคือจากประมาณนี้เนาะแล้วก็ถ้าไปดูไอเทมเซตอื่นๆอย่างเช่นตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นเซตนักเวท อ่าเซตนักเวทเนี่ยสังเกตว่าโจมตีคีเนี่ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ เองใช่ไหมแต่ว่าโจมตี combo เนี่ยนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วคราวนี้มาดูอัตราหลบเนี่ยสามสิบห้าโอกาส stun สิบหกถือว่าเยอะนะครับแล้วก็มาดูอัตรา critical skill สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่าถ้าผมใส่ full option เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะพอสมควรนะต้องบอกก่อนว่าอัตราคีสี่สิบเก้าเนี่ยสลับสาย skill ถือว่าเยอะมากๆนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็คราวนี้เราจะมาดูสายนักรบเนี่ยนักรบเนี่ยคือสุดเลยนะครับอัพทุกอย่างเนี่ยคือบอกเลยว่าเยอะกว่าคนอื่นอ่ะอัตราโต้กลับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตรา combo ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเนี้ยทั้งนักอ่าเวทแล้วก็ นักอ่าลบเนี่ยไอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันได้มาจากพวกแบบว่าไอ้ status ที่ผมปั้นมานะต้องบอกก่อนว่าได้จาก status ของนักธนูใช่ไหม สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้จากสัตว์เลี้ยงอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้จากตัวของสิ่งตกทอดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นไม่ต้องงงนะว่าทำไมมันมีอ่า combo เยอะจังอะไรประมาณนี้นะครับอ่าแล้วก็อัตราโต้กลับเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอ่า stun อ่าอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสอง ใช่ไหมโอกาสหลบหลีก สี่สิบเก้า นะครับประมาณนี้เนาะก็ถือว่าเยอะสำหรับสายนี้อยู่เหมือนกันอัตรา critical skill ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อยู่ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองเลยแล้วกันว่าผมเนี่ยจะได้ตัวของสาย combo ไหมเพราะว่ารอบก่อนเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเปิดไปประมาณแสนสามเนี่ยนะครับคือแม่งไม่ได้สาย combo เลยได้แต่สายเวทกับสายโต้กลับเลย combo คือไม่ได้อ่ะเดี๋ยวลองดูรอบนี้นะครับเดี๋ยวเราตัดไปดูเลยว่าเฮ้ยเราได้ item ระดับเคลือบธุลีเนี่ยกี่ชิ้นแล้วคราวนี้เราจะมาดูว่าสาย combo เราเนี่ยจากอัตราอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสามเนี่ยผมจะเอา combo เป็นหลักเลยนะอย่างน้อยคือเอา combo เป็นหลักเลยครับอัตราคีประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เนี่ยพอพอได้นะครับแต่ว่า combo เนี่ยถ้าเป็นไปได้อยากให้มันติดหนึ่งร้อยเลยนะครับนะหลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวตัดไปตอนนั้นเลยแล้วกันครับชึบ อ่ะโอเคครับผมก็เราเปิดกาชาหรือว่าเปิดตะเกียงเนี่ยครบ หนึ่งแสน ชิ้นแล้วใช่ไหมซึ่งรอบก่อนหน้านี้นะครับเราเปิดกาชาตะเกียงเนี่ยตอนเลเวลยี่สิบห้าใช่ไหมใช้ประมาณแสนสามมั้งนะครับเราได้ item ระดับเคลือบธุลีเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ชิ้นรอบนี้เปิดแค่ หนึ่งแสนนะแต่ว่าได้เคลือบธุลี ยี่สิบห้า ชิ้นนะครับนะผมคำนวณแล้วเพราะว่าผมนับทุกชิ้นเลยและก็รอบนี้บอกได้เลยว่าโคตรโชคดีมากเพราะว่ารอบก่อนหน้านี้คือแม่งไม่ drop ของของสาย combo เลยแต่ว่ารอบนี้ครับสังเกตครับอัตราคีจากรอบก่อนหน้านี้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันใช่ไหมอันนี้ก็เป็น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อัตรา combo จาก เจ็ดสิบ กว่าครับกลายเป็น เก้าสิบสี่ เปอร์ซึ่ง เก้าสิบสี่ เปอร์เนี่ยขาดอีกแค่ item ชิ้นเดียวเนี่ยผมจะได้หนึ่งร้อยเปอร์เลยนะซึ่งมันขาดตรงนี้ครับ ถ้ามี combo อีกอันนึงเนี่ยมันติดด้วยเนี่ยเอาหลบหลีกออกนะเอาเป็น combo แล้วก็อัตราคีเนี่ยบอกได้เลยว่าหวานเจี๊ยบนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกได้เลยว่าโคตรดีมากๆเพราะว่าปัจจัยหลักๆของสายนักธนูนะครับมันจะต้องการ combo เป็นหลักเพราะว่า damage มันขึ้นอยู่กับเมื่อติด combo เนี่ยตัวคูณ combo เนี่ยมันจะแรงมากๆสังเกตตัวคูณ combo ผม เก้าพันเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ การโจมตีแรกปุ๊บเนี่ยติด combo ปุ๊บอีกสองทีเนี่ยมันยิงต่อมาเนี่ยมันเป็น damage combo ทั้งสองทีนะถ้า Awake นะครับเป็นระดับเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับแล้วก็ปลดล็อกหกขั้นเนี่ยมันจะยิง combo สามนัดนะเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่ายิงธรรมดาของนักธนูอ่ะมันยิงสองนัดอยู่แล้วถ้าติด combo ทั้งสองนัดมันก็ออกหกนัดเลยเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่านี่แหละคือปัจจัยหลักๆเลยคือ combo เนี่ยคือตัวกำหนด damage จริงๆเลยนะเพราะฉะนั้น combo เนี่ยต้องอัพให้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อัตราคีเนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมโอเคแล้วนะครับรอบนี้คือดีมากๆเลยนะครับนะแล้วก็สายอื่นๆเนี่ยไม่ค่อยออกออกแต่ item ของสาย combo รอบนี้ก็ถือว่าดีไปนะแต่ว่าอยากได้สักประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้มันครบๆไปเลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าผมอ่ะเหลือไป ปลดล็อกรูปปั้นเห็ดเนี่ยให้มันเป็นระดับ tier Triple S หรือว่า สาม เอส ต่ออยู่นะ แต่ว่าผมยังไม่ได้ทำเพราะว่าผมรออ่าที่มันเป็นกิจกรรมมาก่อน ซึ่งจะมาสัปดาห์หน้านี้เองนะครับ มันจะมาพร้อมกับตัวนี้ มันจะมาพร้อมกับใช้จ่ายตัวของอ่าหินแร่หรือว่าเทคโนโลยีนะฮะแล้วก็จะเป็นตัวของอ่าใช้จ่ายตัวของไอตัวผักตัวเนี้ยมาพร้อมกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใครรอเนี่ยก็ค่อยรอสัปดาห์หน้าก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่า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 เพิ่งแบบว่ารีบอะไร ถ้าผมอัพรูปปั้นเป็นระดับอ่า tier แบบว่า Triple S หมดแล้วอะ damage ผมอะนะครับ damage ไอตัวคูณ combo เนี่ยน่าจะทะลุไปประมาณ หมื่นหนึ่งพัน เลยคิดว่านะครับ เพราะว่าผมอะยังไม่ได้อัพหลายๆอย่างนะไอตัวเนี้ยก็ยังไม่ได้อัพให้มันสุดนะเออเพราะฉะนั้นก็คือผมรอเล่นพร้อมกิจกรรมนะผมก็เลยแบบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเพราะว่าผมอ่ะกะเล่นระยะยาวอยู่แล้วไม่ได้แบบเล่นปุ๊บแล้วก็แบบโอเคเลิกเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราเล่นเรื่อยๆแล้วก็ดองของดองของดองของไปเรื่อยๆนะครับหลักๆก็ถือว่ารอบนี้ค่อนข้างโอเคมากๆสังเกตติด combo รัวๆและเหตุผลที่ผมอ่ะเอา combo รัวๆเพราะว่าส่วนหลังของผมครับนะ skin ส่วนหลังเนี่ยนะครับเมื่อติด combo หนึ่งครั้งเนี่ยนะครับมันจะเพิ่ม damage combo ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ทับซ้อนได้ หกสิบ ครั้ง แสดงว่าถ้าผมยิง combo เนี่ยต่อเนื่องกัน หกสิบ ครั้ง damage combo ของผมแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์แม่งเอาไว้ตีบอสตีแบบอะไรที่มันต้องการเร่ง damage เยอะๆยิงรัวๆ combo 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 โบแป๊บแป๊บ damage รัวๆเลยนะครับนะหลักๆคือรอบนี้ดีมากๆเลยเจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ